เรื่องความน่ารักของน้องอ่าข้าวหอมครับ
ครับ
น่าหยิกมากใครๆก็พากันอิจฉาแม่ตั๊กมงกฎนะครับผม
เออ
ก็คือทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับ
อ่า
ล่าสุดบอส
ยังไง
รู้ไหมฮะว่าทุกคนตอนนี้ตาร้อนเข้าไปอีกแล้วครับผมคือแบบ
เพราะอะไร
คือแบบ อิจฉาน้องข้าวหอมอะเพราะว่าพ่อบุญชัยเนี่ยคือเปิดบัญชีให้น้องข้าวหอมเรียบร้อยแล้วครับผม
ทำไม บัญชีรับขวัญอย่างนี้เหรอ
อืม
ถูกต้องบัญชีรับขวัญนะครับผม
และตัวเลขเนี่ยต้องไม่ธรรมดา
ให้ทายก่อนดีกว่าเท่าไหร่คิดว่าเท่าไหร่
ฉันว่าอาถ้าสมมติเด็กเกิดมันก็เก้าล้านอะ
เก้าล้าน
ระดับเจ้าสัวอะ
พี่ธัญญา
จริงเหรอ
พี่ธัญญาเท่าไหร่
คิดนึกว่าเป็นร้อย
เป็นร้อยเหรอ
ผมว่าผมว่านะร้อยล้าน
เป็นร้อยล้าน
ร้อยล้านบอสร้อยพี่อะ
เออคิดเหมือนกันหนึ่งร้อยล้านอะ
ผมเฉลยแล้วกันนะครับระดับเจ้าสัวบุญชัยนะครับผม
เท่าไหร่ครับ
แค่เบาๆครับผม หนึ่งพันสองร้อยล้าน
หมายถึงเด็กคนนี้เป็นเศรษฐีพันล้านไปเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ก็พันสองร้อยล้านโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วอ่ะ
โอ้โห เรียบร้อยแล้ว
เออ
พ่อผมมาตอนออกผมมาให้เจ็ดร้อย
อย่า เป็นร้อยบาทเหรอ
หมายถึง
มากกว่าผมอีกนะ
โอ้โห
ผมไม่มีเลยนะ
วอหมายถึงว่าเด็กคนนี้เป็นเศรษฐีพันล้านตั้งแต่ยังไม่ขวบหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เด็กคนนี้ยังไม่ขวบแต่มีเงินพันสองร้อยล้านอยู่ในบัญชี
หนึ่งพันสองร้อยล้าน
อิจฉาตาร้อนกันให
บัญชี
เ
ญ่
เฮ้ย
ออ
ข้าวหอมโตมาอย่าลืมพี่นะ โอ้โหรวยเลยอ่ะ
เอ อ
นี่ฉันเคยไปดูเมื่อก่อนคุณนายเล็กเคยพาฉันไปหา
แม่เล็กแม่ตั๊กเออ
คุณนายเดี๋ยวนี้ต้องเป็นคุณนายเล็กไม่ขายแล้วนางคงเดิน
คุณนายคุณนายแล้ว
มาดามเล็กเออ
เออนางคงเดินเชิดห้าเชิดสิบแล้วตอนนี้เป็นคณะ
อ่า
เออเออ
สิงโตแล้ว
โอ้โหรวยยับเลยอ่ะ
นางพานางคงเป็นคณะสิงโตนครสวรรค์แล้วตอนนี้
อ่า
เมื่อก่อนนางไปเมื่อประมาณสักสามสี่ปีที่แล้วนะ
เออ
สมัยก่อนช่วงที่ตักมัน drop ๆอะเนาะ
อ่า
ครับ
อ่ะมันจะมีช่วงนี้ที่บงกฎ drop drop บงบง
อ่า
drop
ไปเรียกเขาตั๊กคุณตั๊กดิ
เออคุณตั๊กคุณ
อ่า
เออ
ตั๊ก
มาดามตั๊ก
เอามาดามตั๊ก
เออ
นางก็พาฉันไปวัดป่าเนาะ
เออ
ก็ไม่อยากจะเชื่อก็มีมีพระคนหนึ่งนะดูดวงแบบตั๊กมาว่าเนี่ย
เออ
ฉันนั่งหัวเราะกับเออช่างแต่งหน้าที่ชื่อตั๊กทะแรดตั๊กตั๊กตั๊กแต่งหน้าที่ชื่อ
เออ
อ่า
ตั๊กทะแรด
ว่า
มดดำมดดำช่วยกรุณาเล่าให้จบอย่าวกไปมันมันรำคาญเออ
อ่ะเล่าจบ เออ นางว่าไงรู้ไหมพระบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยนะอีกสามสี่ปีเนี่ยจะมีเงินพันกว่าล้าน
เออ
ตั๊กจะมีเงินพันล้านฉันนั่งหัวเราะ มึงจะไปเล่นหนังภาษาอะไรได้พันล้าน
เออเออ
ไปเล่นหนังยังไงก็ไม่มีวันรวยแล้วดูสิว่าสามสี่ปีมันไปอย่างนี้จริงๆนางพาไปในป่าแล้วไปไปดูดวงจริงๆ
เออเออ
เหรอ
เหรอ
เออ
เอ
แสดงว่าแม่นจริง
อ นี่แต่เขาต้องขอบอกข้าวหอมก็ถือว่าเป็นเด็กที่โชคดีไปเลย
ใช่ครับผม
พันสองร้อยล้านเหรอ
นี่ทีมงานไม่รู้ติดต่อหาแม่เล็กหรือเปล่าถามหรือเปล่า
คุณนายเล็กไงคุณนายเล็กก็
โทรแล้วโทร
ถามป่ะ
มีถามครับผมโทร
ถามเห
แล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณปิ๋วโทรเรียบร้อยแล้ว
รอ แล้วเขาว่าไงแม่เล็กว่าไง
ก็บอกว่าเงินเนี่ยเรื่องจริง
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วก็
น้ำพริกทำอยู่ไหม
น้ำพริกก็คงทำทำ
นางคงโขกอยู่แหละน้ำพริกอ่ะ
อะไรแม่บอกไม่รู้ไม่ใช่เหรอแม่บอกไม่รู้
โอ้ให้ใช้เครื่องใช้เครื่องไฮดรอลิก อ๋อแม่บอกไม่รู้ใช่ไหม
เออ
ไม่รู้
ครับผม
อ๋อเห
อ่ะ
ใช่
รอพันสองร้อยล้าน
บอก